สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้จะมาสอนตัดผมสองทรงผสมกันเหมือนเดิมครับก็คือ ลูกค้าให้โจทย์มาว่าอยากจะ ตัดผมทรงบ๊อบทุยนะแต่ว่าช่างใหญ่อยากจะชวนเปลี่ยนเป็นบ๊อบทุยนะครับแล้วก็กึ่งทวิกกี้ ลูกค้ามาจากที่ไหนครับเนี่ย
จังหวัดเลยค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับ
เกตุสุดาค่ะ
ติดตามผ่าน YouTube หรือ Facebook ครับ
เฟซบุ๊กค่ะ
สนุกไหมอยู่
สนุกค่ะ
อากาศเป็นไงบ้างที่จังหวัดเลย
หนาวค่ะ
หนาวนะ
ค่ะ
ในกรุงเทพร้อนแล้วเนี่ย
ค่ะ
แบ่งฟ้าอากาศมาสักครึ่งได้ไหมจังหวัดเลยเนี่ย ต้นไม้เยอะใช่ไหมที่นั่นน่ะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> ก็ผมของลูกค้านะครับเดิมๆเขาเป็นบ๊อบ layer ธรรมดาธรรมดา แต่วันนี้ช่างใหญ่จะยกทุยไปถึงภูกระดึงเลยดีไหม
อืม
โอ้ทุยๆเลย
ภูหลวงเลย
ภูหลวงเลย <laughs> เห็นไหมตอนนี้เห็นไหมความยาวมันไม่มีทุยเลย เดี๋ยวยกทุยไม่ยากครับนะครับหัวลูกค้าแบนด้วยแต่โชคดีที่ลูกค้า ไปดัดมานะครับช่างใหญ่จะอาศัยเชื้อดัดนะครับที่มันมั่วๆซั่วๆที่มันเป็นสปริงอยู่บริเวณ กะโหลกศีรษะตรงกลางเนี่ย ช่วยยกทุยนะไม่ยาก ก็ แบ่งผมนะครับหน้าหูหลังหู ด้านข้างนี้จะเอาไว้ทัดหูไหมหรือว่าจะเปิดเห็นหูสักหน่อย
เห็นหูสักหน่อย
เห็นหูสักหน่อยนะครับ ทีนี้เราก็อะไร แบ่งผมหน้าหูหลังหูนะ เราจะขึ้นทรงด้านข้างก่อน แบ่งผมมานะครับด้านข้าง ยกไปเลย ยกสัก45 องศาก็พอ ยกขึ้นไปเลย ด้านหลังก็ยก45 องศา ชั้นที่สองก็ยกขึ้นนะ45 องศานะ ยกตัด ยก ชั้นที่สามก็ยก มาดูด้านข้าง เห็นติ่งหูนิดนึงใช่ไหมเนี่ยนิดนึงแล้วเราก็โรลลิ่งคัดขึ้นไปเลยเนี่ย ประมาณนี้ ชั้นที่สองก็เหมือนกัน rolling cut ไปก่อน ชั้นที่สามก็ลงมา แทบไม่มีให้ตัดแล้วเนี่ย ทีนี้ เราก็เชื่อมเลย ผมส่วนด้านหลังเชื่อม เชื่อมแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด คุณแม่แสกข้างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ประมาณนี้พอไหม ได้นะ
เดี๋ยวโทรร้านตรงนี้หน่อยนะคะ
ได้ครับ ข้างหน้ามันก็ยาวไปก็ ตัดออกไปนิดนึง หวีลงมาแล้วตัด คีบมาแล้วตัด ทีแล้วก็ยืนขึ้น ยกขึ้นไปเช็คเลย ตัดแถวที่หนึ่งแถวที่สอง ขวาง ตัด งมไปแล้วตัด ยกขึ้นแล้วโน้มไปตัดข้างหน้า ด้านข้างก็เหมือนกัน โน้มไปข้างหน้าแล้วตัด เชื่อมเลย ยกเลยตัด แบ่งกีบส้มแล้วตัดเลย โค้งนิ้วเยอะๆนะ โค้งนิ้วเยอะมันจะได้ทุย เสร็จไปแล้ว ฝั่งด้านไหน ฝั่งด้านขวาเห็นความทุยไหมเนี่ย ด้านหลังก็ยกเลย ยกขึ้น ยกขึ้น ร้อย ยกขึ้นร้อย ยกขึ้น ยกขึ้นร้อย ค่อยๆมัน layer ขึ้นไป ส่วนด้าน ซ้าย แล้วกรีดผมนะครับ แล้วยกผมขึ้นแค่4-5 องศาก็พอ ทำเหมือนกับด้านขวา 45 องศาก็พอ ยกตัด บีลงมา ยก ด้านข้างก็ เห็นติ่งหูนิดนึงแล้วก็โรลลิ่งคัทไปเลย แล้วก็ตัด ชั้นที่สอง โรลลิ่งคัทไป ชั้นที่สามก็ลากลงมาตัด ตัด หวีลงมาเลยข้างหน้าเนี่ย ตัดไปปลายนิดเดียว ตัดไปปลายนิดเดียว ตั้งผมขึ้นแล้วก็ตัด ตั้งผมขึ้นแล้วตัด ด้านข้างแล้วก็ไปดูว่า ด้านข้างเราจะเอาความยาวเชื่อมเท่าไหร่ แนะนำให้เชื่อมประมาณติ่งหูพอดี ไม่สูงเกินไป ด้านหลังแล้วก็ตัดปลายนิดนึง ตัดฐานตรงๆไปเลยนี่มันเป็นบ๊อบเหมือนเดิม บีลงมาแล้วก็ตัด ข้างหลังไม่ต้องสั้นนะแม่
ค่ะ
หรือถ้ามันยาวก็บอกช่างใหญ่แล้วตัดให้อีก ตัด พอดีติ่งหัว ตัด ด้านข้างนี่ก็ยก ตัดเลย โค้งๆหน่อย ตามรูปปีศาจ
มีเนื้อ
เราต้องเผื่อนะไอ้ผมหัวแบนน่ะ ต้องเผื่อ ดึงดู เช็ค วีเข้าวีออกโน้มไปข้างหน้า แล้วก็ตัดไปปลายออก ยกขึ้นแล้วตัด เสยมา แล้วก็ตัด ตัด ยกแล้วตัด ยกขึ้น แล้วก็ตัด ด้านข้างก็เชื่อม กรีดให้มันบางนิดนึง หนาไป สไลด์ออกหน่อย หนาไป ตัวนี้ก็ตัดพอดีเลย พอดีกับติ่งหูให้มันโค้งๆไปรูปตัวยูไป ยกขึ้นพอย มันหนาก็พอย พอย รีบพอย หนาก็ห้ามออกตรงเนี้ย ไหม เห็นติ่งหูนิดนึง
ค่ะ
ความยาวพอดีนะ
ค่ะ
แล้วก็ ด้านขวา เหมือนกัน ความทุยก็ทุยกลางๆ
ค่ะ
ผมย้อนตัดทิ้ง ย้อนตัดทิ้ง ผมย้อนตัดทิ้ง ผมย้อนตัดทิ้ง หวีลงมาจิกลากลง จิกลากลง ดูมันยาวอยู่นะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดออก ผมมันจะงอนๆนิดนึง ก็เป็นธรรมชาติของเขานะ ตรวจดู ซ้ายขวา ตรงไหนที่มันหนาก็สไลด์ออก ด้านหลังมันหนาใช่ไหม ตรงรากไส้แล้วก็ ฟันปลาสับให้บางนิดหน่อยพอ ไม่ต้องเยอะ สับนิดหน่อย สโตคัต ให้มันบางผิวหน่อยมันหนาไป ให้ผมอ่ะ สโตก
ประมาณนี้ได้ไหมคะ
ข้างๆก็สไลด์ออก สไลด์ออก มันหนาไป ข้างหลังตรงไหนที่มีข้อหนาๆก็สไลด์ออกได้ ยกขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ rising ข้างหน้าพอดีนะครับข้างหน้า
ค่ะ
ไม่บางมากไม่หนามากไม่สั้นมากพอดีพอดี นี่คือได้เสร็จแล้ว เห็นติ่งหูนิดนึงเห็นความทุยนะ
ค่ะ
ความทุยที่ชัดเจน ทั้งซ้ายและขวา ใส่แว็กจัดทรงหน่อย ใส่แว็กจัดทรง ขยับไปที่ปลายผมแล้วก็โกยๆโกยๆมาเลยไอ้ผมส่วนหน้าเนี่ยโกยๆมา โกยๆมา ทั้งสีขาวทั้งสีผมไฮไลท์วิ่งตามนิ้วมือเรามานะครับ คือบ๊อบทุยกลางเปิดหูนิดหน่อยนะเซนหนึ่งนะ ลูกผสม จะเรียกทวิกกี้ก็ไม่ได้ผิด จะเรียกเป็นบ๊อบทุยก็ได้ก็ไม่ผิดอีกนะครับ เพราะมันผสมสองทรง ตัดแล้วรู้สึกเป็นไงครับ
สบาย
สบายสั้นๆสบายแล้วก็ทุยด้วย
อืม
แล้วมันถึงภูกระดึงไหมความทุย
ค่ะ ถึง
ถึงนะ ก็เป็นไปได้ช่วยด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะมารอแต่ซอยผมแล้วก็ดัดอย่างเดียวนะต้องซอยช่วยด้วยนะมีองค์ประกอบ3อย่างนะครับ มีเนื้อผมมีความอะไรมีความอยากไอ้สปริงของการดัดผมแล้วก็เทคนิคของการยกทุยด้วยนะครับมันก็จะได้ ลงตัวนะครับ วันนี้ขอให้คุณแม่ อุบลใช่ไหม
เกศสุดา
คุณแม่เกศสุดาและลูกสาวเดินทางกลับบ้านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปก็ขอให้ท่านอายุมั่นขวัญยืนนะใส่สเปรย์ไหม
ค่ะ
นิดนึงนะมาหลับตาไว้ อยากจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็สำรองจองคิวมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0625483999 และ 0819856234 Line แอดก็มีนะ ทุกช่องทาง หรือว่าทักทายมาที่ ข้อความ Messenger ของ แฟนเพจกำเนิดซาลอนก็ได้นะ ครับคุณแม่ก็มาจาก Facebook นั่นแหละ ชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ขอบคุณครับคุณแม่สวัสดีครับ
ว้าว
บ๊ายบาย